ตัวนี้เป็นวิดีโอแนะนำนะครับ บอนสีที่ชื่อว่าหลวงปู่ทิมนะครับ ต้นนี้ซันก็ได้มาตามชื่อนี้นะครับ มาดูลักษณะของต้นบอนสีหลวงปู่ทิมกันนะครับ กระดูกของเขาเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเป็นสีน้ำตาลนะฮะ เป็นสีน้ำตาลเกือบดำเลยนะ ขอบขอบเนี่ยจริงๆอ่ะ ต้นอ่อนๆเนี่ยจะใบอ่อนๆเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับ แต่พอโตมา โตมาก็จะเป็นสีชมพูน้ำตาลแดงอะไรประมาณนี้นะฮะ ใบสวยมากนะครับ ใบแก่ก็สวยนะ ใบอ่อนก็สวยเช่นเดียวกัน นี่สวยมากเลยนะฮะ ต้นใบอ่อนๆเนี่ยเขาจะออกมาเป็นสีขาวนะ แล้วก็เริ่มจะเขียวขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางที่บาง คือแต่ละพื้นที่มันเลี้ยงมาแล้วมันจะสีไม่ค่อยเหมือนกันนะ บางที่นะฮะเพื่อนๆ บางที่เนี่ยจะออกเป็นแบบเขียวเข้ม แล้วก็อันนี้เป็นสีน้ำตาล เป็นสีแดง หรือว่าเป็นสีดำก็ได้นะ พื้นใบนะฮะ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นบอนสีที่มีใบ ใบทรงยาวกว่า ไม่ไม่ค่อยป้อมนะฮะ คือบอนสีที่มีคล้ายๆกันอย่างเช่นปีละกาเนี่ยเขาจะดูป้อมๆกว่า แต่ว่า หลวงปู่ทิมเนี่ยไม่ป้อมนะฮะ จะออกเป็นใบใบแบบเรียวยาว แล้วก็ สามารถมีป้ายได้นะฮะ ป้ายแบบบางทีก็อาจจะป้ายเขียวๆเข้ามานะฮะ หรือว่าป้ายแบบออกดำๆไปเลยนะครับ ก็จะจะประมาณนั้นแหละนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ก้าน ก้านเมื่อเมื่อแก่เต็มที่นะจะเป็นออกสีดำๆน้ำตาลอมดำนะฮะ สีไปอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ก้านที่อ่อนอยู่เนี่ยจะออกสี แดงๆหน่อยเนาะ มันก็ตามอายุของก้านใบนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเราก็จะดูความแก่ของเขานะ พอแก่มาก็จะน้ำตาลอมดำ สะดือเนี่ยก็จะแดง ต้นนี้อายุไม่เยอะนะครับ อายุยังไม่เยอะ เขาก็เลยยังไม่แบบ สะดือเนี่ย ถ้าต้นอายุเยอะๆ มันจะเป็นสะดือแบบ ออกสีแดงอมดำไปเลย น้ำตาล น้ำตาลดำไปเลยนะฮะ แล้วก็หูใบเนี่ยวางหูมันจะออกขาวๆหน่อย มันจะออกขาวๆ เดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็นแค่ต้นตัวอย่างนะครับ เนี่ยก็คือวางหูเวลาถ้าไม้ที่อายุเยอะ หรือว่าไม้แก่เนี่ยวางหูจะเป็นประมาณนี้แหละ สำหรับบอนสีหลวงปู่ทิมนะครับ เพื่อนๆจริงๆอ่ะไม่ใช่บอนสีโบราณนะ เป็นบอนสีสมัยใหม่นะครับ เพิ่งจดทะเบียนไม่นานนะ เมื่อ สองสาม ปีมานี่แหละนะครับ การจดทะเบียน แต่ว่า ผู้ที่จดทะเบียนผมก็ยังค้นหาไม่เจอนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ ถึงแม้ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้นะ ใบเหมือนบอนสีโบราณเนาะ แต่ก็อย่างว่าแหละเนาะ เป็น เป็นบอนสี ที่สืบ เขาเรียกว่ามีการ ผสมพันธุ์มาจากบอนสีโบราณแหละ ลักษณะของใบ แต่ว่าได้มาจดชื่อจริงๆอ่ะไม่นาน ต้นนี้นะครับ เราก็ได้มาตั้งแต่เด็กแหละ อายุ อายุยังไม่ถึงปีหรอก ต้นเนี้ย อายุยังไม่ถึงปีนะฮะ เขาจะมีจุดด้วยนะทุกคน จะมีจุดแดงๆเล็กๆอยู่ อยู่บริเวณใบนะฮะ เนี่ย แดงๆชมพูชมพูหน่อยนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้ หรือว่าไปคล้ายกับต้นไหนสามารถทักท้วงได้นะครับ อันนี้ผมก็รีวิวตามชื่อที่ได้มานะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย อาจารย์ทั้งหลายด้วยนะครับ จริงๆอ่ะ ถ้า ถ้าแนะนำว่ามันคือต้นอะไรเราก็จะได้ไปปรับหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าการรีวิวเราก็รีวิวตามชื่อที่ได้มาเลยเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้รีวิวเพื่อที่จะเอาไปขายต่อนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ รีวิวเพื่ออยากให้ทุกคนได้รู้จักบอนสีนั่นเอง โอเคนะครับ คิดว่าทุกคนก็ได้จะเห็น ได้เห็นหน้าค่าตาของบอนสีที่ชื่อว่าหลวงปู่ทิมนะ จริงๆก็มีรีวิวอื่นๆด้วยนะในช่อง YouTube ให้ทุกคนไปดูก็ได้ เพราะว่าการเลี้ยงบอนสีนะฮะ แต่ละพื้นที่จะเลี้ยงออกมาแล้วสีไม่ค่อยเหมือนกัน หรือแม้แต่ลักษณะบางอย่างไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนละต้นกันนะฮะ อาจารย์หลายๆท่านก็บอกอย่างที่หลายคนก็ ตีกันบ่อยๆนะ ผมก็เห็นตีกันบ่อยๆว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ คือบอนสีบาง บางต้นบางสายพันธุ์ไปเลี้ยงคนละพื้นที่มันก็จะกลายเป็นบอนสีที่มีสีสันที่แตกต่างกันเนาะ แดดแต่ละที่ไม่เท่ากัน อุณหภูมิไม่เท่ากัน มันก็เลี้ยงออกมาได้แตกต่างกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็รู้สึกว่ามันสวยไง บอนสีมันสวยก็เลยอยากจะรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นเหมือนกันนะครับ ว่าความสวยของเขาขนาดไหนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หลวงปู่ทิมนะฮะ แล้วก็ช่อง Sunny Plants นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ